ค่ะ มาพบกันต่อนะคะในเรื่อง passage เป็นเรื่องของการอ่านเหมือนเดิมเลย แล้วก็บทนี้นะคะจะเป็นการอ่านที่มีความยาวมากขึ้นกว่าบทที่แล้ว ขนาดบทที่แล้วยังรู้สึกว่า โอ้ยเยอะไปไหน บทนี้ก็ยังคงความเยอะเหมือนเดิมค่ะ <laughs> แล้วก็อาจจะสลับกันบ้างนะคะ เราเหลืออีกสามเรื่องเนาะ จะเป็นเรื่องที่ยาก อันนี้จะเป็นเรื่องง่ายๆก่อน basic อีกอันหนึ่งจะยาก แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นอันที่ยากมากนะคะ ก็ไว้รอชมกันค่ะ รอทำไปพร้อมๆกันเลย Passage หนึ่งในเรื่องนี้นะคะ เกี่ยวกับ Does father take care of me? Take care เนี่ยแปลว่า care ฉันไหม เออ care เอาใจใส่ฉันหรือเปล่า เรื่องนี้บอกว่า a father was talking to his young daughter who was sitting comfortably on his lap. Lap แปลว่าตัก อืม แล้วก็ comfort comfortably คำนี้แปลว่า สบาย นั่งอย่างสบายสบายเลยบนตัก Daughter ก็ถามว่า Does mommy take care of me? ก็คือแม่เนี่ย แคร์ฉันไหม Of course she does. แน่นอนสิ Your mother takes care of you when you are sick. When you ป่วยนะคะ Tuck you into bed. Tuck เนี่ยมันแปลว่าใส่ อย่างเช่นเราใส่เสื้อเข้าไปในกางเกง เราจะใช้คำว่า tuck in ทีนี้เขาก็แบบว่าพาลูกไปนอน เขาก็ใช้คำว่า tuck you to bed ก็พาเราเข้านอนเนี่ย and sing for you แล้วก็ร้องเพลงกล่อมเราด้วยนะ ต่อไป daughter เนี่ยลูกสาวก็ถามต่อว่า Does grandpa take care of me? แล้วคุณปู่ล่ะ แคร์ฉันไหม ก็คุณพ่อก็บอกว่า Of course your grandfather bring you gift during the holiday. เขาเนี่ยเอาของขวัญมาให้ลูกเนี่ยในช่วงวันหยุดตลอดเลยนะ แล้วก็บอกต่อว่า Does big sister พี่สาวเนี่ยแคร์ฉันไหม ถามพ่อต่อพ่อก็บอกว่า Of course she cooks for you and takes you to the park. ทำอาหารให้คุณแล้วก็พาคุณไปเดินเล่นที่ park ไง พาลูกไปเดินเล่นที่นั่นไงลูก Daughter ก็ถามอีกว่า Does nanny ก็คือพี่เลี้ยงนะคะคำว่า nanny แปลว่าพี่เลี้ยง Take care of me? พ่อก็บอกอีกว่า Of course your nanny washes and iron your clothes. ก็คือทั้งซักเสื้อผ้าให้แล้วก็รีดเสื้อผ้าของลูกให้ Also clean the house just for you แล้วก็ทำความสะอาดบ้านให้ลูกไงจ๊ะ Daughter ก็เลยบอกว่า Oh, so mom was right. แม่เนี่ยพูดถูกเลยนะ You are good for nothing, Dad. คุณเนี่ย <laughs> ดีแต่เรื่องที่ใช้ไม่ได้ก็ good for nothing นะคะ เหมือนกับ good for ก็ดีแต่ ไม่มีเรื่องที่จะดีอ่ะ จะใช้คำว่าอะไรดี You are good for nothing dad. um nothing แปลว่าไม่มีอะไร good for เอ่อ ไม่มีอะไรก็พ่อเนี่ย ไม่มีอะไรดีเลย <laughs> ประมาณนั้นนะคะ เออ จริงอย่างที่แม่คุณแม่บอกเลยเนาะว่าพ่อเนี่ย ไม่มีอะไรดีเลย ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการแบบพูดเสียดสีนะ ในความรู้สึกก็คือแบบโอ้ทุกคนเนี่ย ดูแลฉันหมดเลย ยกเว้นพ่อเนี่ย ดีแต่เรื่องที่ไม่ดี ดีแต่เรื่องที่ไม่มีอะไรให้ดีแล้ว เออ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันแรกเนี่ยเขาถามศัพท์คำว่า comfortably นะคะ ซึ่งพี่ออมก็แปลให้ไปแล้วเนาะ มันมาจากคำว่า comfortable ก็แปลว่าสะดวกสบาย อันนี้ก็สบายสบายนั่งอยู่ชิลๆอยู่บนตักของพ่อ ข้อไหนที่แปลว่าสบาย ข้อนั้นก็คือคำตอบ อย่างในเนี้ยเราเจอคำว่า pleasantly อันนี้แปลว่า น่ายินดี ดีใจก็ได้นะคะ แล้วก็สบาย เอ๊ะ awkwardly อันนี้มันแปลว่า เชื่องช้า งุ่มง่าม เข้าใจคำว่างุ่มง่ามไหมอะแบบทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมดเลยนะคะ เก้งก้างอะไรเงี้ย แล้วก็ delight คำนี้จะแปลว่า ยินดีค่ะ น่ายินดี entertain ก็คือให้ความบันเทิงให้ความสนุกใช่ไหมคะ เขาใช้คำว่า entertain ดังนั้นข้อหนึ่งก็จะตอบข้อ A ค่ะ มีความหมาย เราก็สามารถเดา อันเนี้ยถ้าน้องๆรู้คำศัพท์เยอะก็ง่ายเลยใช่ปะ แต่ว่าถ้าไม่รู้อ่ะ ก็จะยากนะ ดังนั้นนะต้องเก็บเกี่ยวคำศัพท์เยอะๆ แล้วก็ใช้บริบทรอบข้างเนี่ยในการในการเลือกก็ได้ อย่างเช่น คุยกับลูกสาว ที่กำลังนั่ง ถ้าเรารู้คำว่า awkwardly เนี่ย นั่งอย่างเชื่องช้า นั่งอย่างเก้งก้าง มันก็คงไม่ได้ นั่งอย่างยินดีเป็นยังไงหรอ นั่งอย่างให้ความสนุก นั่งอย่างสบายอะมันก็จะต้องสอดคล้องกับประโยค อันนี้คือการดูเขาเรียกว่า context clue นะคะ ก็คือการเดาจากบริบทรอบๆอย่างเงี้ย สามารถใช้ได้เหมือนกัน หากเราไม่มั่นใจลองเอาคำศัพท์ที่เราทราบเนี่ยเข้าไปแทนดูว่ามันเหมาะสมกับประโยคที่ที่ตรงกับบริบทรอบๆที่มีไหม ลองเข้าไปแทนข้างในแล้วมันยังมีความหมายที่ชัดเจนเหมือนกับ คำที่เขาให้มาหรือเปล่าก็ใช้ได้นะคะ ต่อมา which one is not true ระวังให้ดีนะคะ เจอ not true เนี่ยก็จะแปลว่าไม่ใช่ความจริงก็คือไม่จริงในเรื่อง อันแรกบอกว่า there are six member in family เราก็นับเลยค่ะ มี mommy มี grandpa มี big sister มี nanny มี father and daughter ก็ หก คนพอดี อันนี้คือถูกแล้ว In the family there are four females and two males คนที่เป็นผู้ชาย สอง หญิง สี่ อันนี้คือผู้หญิงนะ นี่คือผู้ชายก็ถูกต้องแล้วพ่อกับปู่เป็นผู้ชายที่เหลือเป็นผู้หญิงหมดเลย แล้วก็ daddy always take care of his little daughter พ่อเนี่ยดูแลลูกของเขาเสมอเลย แต่ว่าที่ลูกเขาบอกก็คือ พ่อไม่มีอะไรดีเลยนะ พ่อเนี่ยดีแต่ไม่ทำอะไร เออ ใช้คำนี้ก็ได้ ดีแต่ไม่ทำอะไรเนาะ อยู่เฉย มีแต่ดีแต่อยู่เฉยๆอะดังนั้นข้อนี้มันจะตรงข้ามกับสิ่งที่มีใน passage นะคะ Daddy has two daughter ก็มี big sister กับมี younger sister ก็ younger daughter เนาะ ก็ big sister เนี่ยก็คือลูกสาวของพ่ออยู่แล้ว แล้วก็ daughter คนนี้ก็ใช่ก็สองคน ข้อที่ uh, not true ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นข้อ สี่ แล้วก็ข้อถัดไปนะคะ What is the main purpose แปลว่าจุดประสงค์ เมื่อกี้ก็เจอไปแล้วในเรื่อง short passage นะคะ purpose จุดประสงค์ของ conversation เนี้ยเพื่ออะไร คำแรก appreciate appreciate เนี่ยแปลว่าชื่นชมหรือว่าซาบซึ้ง แล้วก็ sarcastic แปลว่าเสียดสีค่ะ เสียดสีเหน็บแนม เอ๊ะ ตรงกับคำพูดสุดท้ายของลูกเลยปะ เออ เหมือนที่แม่บอกเลยนะว่าอยู่ดีแต่ไม่ทำอะไรอะ่ะ แล้วก็ humorous อันนี้แปลว่าพูดติดตลก แล้วก็ regret คำนี้แปลว่าเสียใจค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ ไม่ได้พูดติดตลกนะ ลูกอะ่ะ พูดแบบประชดพ่อ มันคือการเสียดสีเหน็บแนมนะคะ ตอบข้อ B ได้เลย จบแล้ว passage หนึ่ง เรื่องหน้าค่ะ ไปเจอกันที่ passage สอง นะคะ ลาไปแล้วนะ แล้วเจอกันใน passage หน้าค่ะ บ๊ายบาย.